สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอบางสะพานใหญ่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะยังอยู่ที่เดิมนะครับเมื่อกี้เราไปดูสวนของคุณธวัชชัยมา
ครับผม
ใหญ่มากเมื่อกี้ไปเจาะแก่นแล้วนะครับไม้สามปีมีแก่นจริง
ครับ
มีแก่นจริงนะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะฮะไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับไม้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามสายพันธุ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนะครับแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าคุณธวัชชัยครับปลูกได้ดีในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะ
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วเลยเมื่อกี้เราเจาะดูแล้วมีแก่นจริงมียังไงครับยาง
มีมียางประมาณสักเอ่อสองสามจุดแล้วก็ประมาณสักหนึ่งปีโดยประมาณที่ยางออก
อ๋อก็คือมันมียางไม้ออกมาจากลำต้นเลย
อ่ายางใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีหลายต้นที่แตกลายงาแต่ว่าก็น่าจะใกล้แล้ว
ใช่ใช่เริ่ม ครับครับ
น่าจะใกล้ใกล้เข้าแก่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับท่านผู้ชมทางภาคใต้สภาพภูมิอากาศคล้ายๆประจวบนะครับประจวบนี่ก็ติดใต้เนาะ
ครับครับ
สภาพภูมิอากาศคล้ายๆภาคใต้เพราะฉะนั้นท่านใดที่ปลูกแถวภาคใต้นะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่แถวภาคใต้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่ามันมีแก่นแล้วมันมีแก่นจริงๆเมื่อกี้ใช้สว่านเจาะกลับไปดูคลิปนะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะลงคลิปให้ท่านดูว่ามันมีแก่นนี่มันเป็นยังไงเจาะยังไงให้เจอแก่นจริงๆนะฮะ อันนี้เราอยู่กับคุณลุงประเสริฐเจ้าของสวนสวนนี้เลย
ครับ
สวนนี้คือสวนไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกแซมกับ
แซมกาแฟกับมะพร้าว
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แซมนะครับหมายถึงเอาฮวงหัวลี่มาแซม
นั่นแหละเอาโอโมเรียมาแซม
<laughs> เอาฮวงหัวลี่มาแซมเมื่อก่อนเป็นสวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวแล้วแล้วก็ปลูก
เนาะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
ปลูกสับปะรดมาอะไรมั่งทีนี้
สวนมะพร้าวนี่ยังเป็นยังเป็นอะไรที่ทำเงินกับชาวบ้านได้ดีมากใช่ไหมฮะ
โอ้สวนมะพร้าวนี่แน่นอนเลย
แน่นอนเลยคือ
นั่นแหละ
มันตั้งแต่สมัยรุ่นไหนมาแล้วปู่ย่าตายายมาแล้วมันทำเงินตลอดนะฮะ
รุ่นพ่อ นั่นแหละครับ
มะพร้าวนี่ครั้งเดียวจบ นะปลูกครั้งเดียวจบ
ครับ
ถ้าสมมติเราปลูกแซมไปก็เอาชุดใหม่แซมเข้ามาใช่ไหมฮะ แต่มันก็สามารถที่ทำเงินให้ได้ตลอดเวลารายได้จากมะพร้าวนี่เยอะไหมฮะปีปีหนึ่ง
โอ้โหเยอะปีหนึ่งก็คงจะหลายแสน
หลายแสนนะฮะหลายแสนเลย
งวดหนึ่งก็
อ่าในสวนนี้อ่ะเอาในสวนนี้
งวดนึงก็เกือบแสนงวดนึงเกือบแสนแล้ว
งวดหนึ่งก็เกือบแสนบาท
ครับ
โอ้ยเยอะแสดงว่าอยู่ที่ราคาด้วยไหม
ครับ
ราคาถ้าปีไหนราคาดีก็ดี
ก็มัน มันห้าสิบไร่ไม่ใช่แค่นี้
ครับ
มะพร้าว
แค่มะพร้าวนะแล้วไอ้ตัวนี้คือกาแฟนี่คือกาแฟพันธุ์อะไรฮะ
พันโรบัสต้าของภาคใต้
โรบัสต้าตัวนี้ทำเงินได้หรือยังครับเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ปีนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเก็บ
ปีนี้เพิ่งเริ่มเก็บพูดง่ายๆว่าแตกเนื้อสาวนะครับสาวขึ้นใหม่นะกำลังขึ้นมาปีแรกได้เยอะไหมฮะ
ปีนี้มันได้แค่สองหมื่นกว่าบาทเพิ่งมันมันมีเพิ่ง
อ๋อสองสองหมื่นกว่าบาทนี่เพิ่งเริ่มนะครับท่านผู้ชมสองหมื่นกว่าบาทแต่จากนี้เป็นต้นไปรับรองว่ากาแฟเนี่ยอยู่ได้อีกกี่ปีเนี่ย
เพิ่งเริ่มเนี่ย ไม่ถึง
เป็นสิบปี
เป็นสิบปีนะครับเป็นสิบปีแล้วก็ที่จริงถ้าเราตัดแต่งทำสาวอยู่เรื่อยๆมันนานกว่านั้น
กาแฟมันตัดอยู่เรื่อยมันก็อยู่ไม่เกือบไม่เกือบร้อยปีนะ
อ๋อเป็นร้อยปีเลยนะฮะ
เห็นเห็นมันเห็นทั้งตะเงาะมันยังอยู่คนนั้นแหละ
อ๋อเป็นร้อยกว่าปียังอยู่ได้
นะ
สบายมากแสดงว่าเป็นพืชที่ทำเงิน
อยู่อยู่หลายหลายปี นะ
ถาวรหนึ่งมะพร้าวทำเงินถาวรสองตัวนี้ทำเงินถาวรแล้วนะครับ อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมนะฮะหลายๆท่านเชื่อมีความเชื่อว่าปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในสวนมะพร้าวมันจะไม่โตดูครับโตไหมฮะ โตโตนะ
โตโตโตแล้ว
ที่เห็นข้างหลังนะครับ เนี่ยแนวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ทั้งนั้นสำหรับผมมองว่ามันมันโอเคนะการเจริญเติบโตไม่ได้แตกต่างจากสวนอื่นที่ปลูกเลยคุณลุงครับตัวนี้ปลูกมากี่ปี
สองปีห้าห้าเดือน ตุลา
อ๋อสองปีกว่า
สอง
ครับ
สองปีห้าเดือนปีตุลาหกสอง
สองปีกว่าก็ปลูกไปแล้วกี่ต้นฮะ
ทั้งหมดมันสองร้อยต้น
สองร้อยต้น สองร้อยต้นนี่ถ้าบวกลบคูณหารนะครับก็คือทางหงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราก็ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วแล้วก็รับซื้อนะครับราคาขั้นต่ำเลยสิบปีผ่านไปเนี่ยต้นละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าเราปลูกใต้ต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยปลูกแซมอย่างอื่นมันอาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะเป็นสิบสองปีก็ไม่ว่ากันขออย่างเดียวให้มันได้ขนาดขนาดก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสิบนิ้วขึ้นไปนะฮะขนาดของไม้แล้วก็ขนาดของแก่นไม้ด้านในหกนิ้วขึ้นไปก็จะเป็นขนาดที่ตลาดต้องการนะครับแสดงว่าตัวนี้ขายได้แน่นอน สองร้อยต้นก็จะเป็นเงินขั้นต่ำเลยประมาณสองล้านบาท อย่างน้อยก็เป็นรายได้เสริมเป็นรายได้เสริมเพราะมันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนตรงไหนไอ้ มะพร้าวก็ยังมีรายได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กาแฟก็มีรายได้เหมือนเดิมลองดูนะครับเราจะติดตามดูนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านครับติดตามดูเราพาไปดูเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาไปดูว่าวิธีการปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยแบบต่างๆในแบบต่างๆเมื่อกี้สวนคุณวัชชัยนี่ปลูกฮวงหัวลี่ร่วมกับกาแฟอย่างเดียวเลยแค่นั้นเลย
แล้วก็มะละกอ
แล้วก็มะละกอแต่สวนนี้มีมะพร้าวอยู่แล้วนะครับหลายๆท่านมองว่าสวนมะพร้าวของตัวเองเนี่ยจะทำเงินได้ไหมนี่ครับท่านผู้ชมสวนมะพร้าวสวนนี้นะฮะยังยังสามารถเก็บผลผลิตจากมะพร้าวได้เก็บผลผลิตจากกาแฟได้มีรายได้จากสามส่วนเลยจังๆเลยนะฮะและถามว่าปลูกยากไหมครับคุณลุงประเสริฐ
ปลูกก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่คอย
คือปลูกมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมีใส่ปุ๋ย
แล้วก็ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอย่างเดียวปุ๋ยก็ปักหลักอย่าให้มันล้ม
ครับ ช่วงแรกๆก็ปักหลักเหมือนกัน
มัน นี่ต้องปักหลัก
นะฮะ แต่ก็ดีอย่างคือว่าในสวนมะพร้าวผมว่าลมไม่น่าจะแรงมาก
ไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ละ
ก็ใช้ได้เนาะให้มันโตไปตามสภาพของมันนะโตไปแต่ถามว่าโตได้ไหมมันก็นี่ก็สองนิ้วกว่านะก็โตได้อะพวกนั้นอาจจะโตช้าไปหน่อยแต่ก็มันก็โต
มันมันไม่ได้ไม่ได้เตรียมดินมันตั้งแต่แรกไม่ได้ตั้งใจปลูกกาแฟไว้ก่อน
ครับ ลองดู งั้นขออนุญาตขออนุญาตมาชมเรื่อยๆทุกปีนะฮะมาชมทุกเรื่อยๆทุกปีจะเราจะมาชมว่าติดตามนะฮะว่าเกษตรกรที่นี่เขาทำกันแบบนี้เกษตรกรแลกเปลี่ยนกันนะว่าในท้องที่ต่างๆทั่วทั้งประเทศไทยเขาทำยังไง
ลองดู
นะครับ คุณธวัชชัยก็เดี๋ยวเราขออนุญาตมาติดตามดูคุณธวัชชัยด้วยนะครับ
ครับผม
ในสวนกาแฟกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตกลงบวกลบคูณหารกับมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยยังอยู่ด้วยกันไปได้อีกกี่ปี <laughs> แล้วตัวไหนจะทำเงินช่วยกันเยอะแยะ นะครับถ้าสามตัวทำเงินได้นี่มันก็ไม่น้อยนะฮะมันก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ทำให้มะพร้าวดกเยอะ
คุณธวัชชัยครับในนามของคนที่ปลูกมาเป็นชุดแรกคนแรกๆของของบางสะพานใหญ่เนี่ย ของประจวบอ่ะของประจวบเลยอยากให้คุณธวัชชัยแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านว่าตัวนี้มันน่าปลูกไหมความคิดเห็นของคุณธวัชชัยเลยฮะ
หน้าหน้าปลูกหน้าลองหน้าทำครับลองปลูกแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง กับบริษัทกับราคาที่คุณจะได้รับครับผม
แน่นอนนะครับรายได้ก้อนโตคุณธวัชชัย หนึ่งพัน ต้น หนึ่งพัน ต้นนี่บอกเลยนะครับสิบล้านบาทนี่คือขั้นต่ำนะสิบล้านบาทแต่คุณธวัชชัยตอนนี้ปลูกมาสามปี
ครับผม
ก็เหลือเจ็ดปีเหลือเจ็ดปีแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้นานนะเจ็ดปีและที่แน่ๆสามปีผ่านไปเราเจาะแก่นดูแล้วมันเข้าแก่นนะครับ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าแก่นนะฮะแล้วท่านผู้ชมรออย่างเดียวคุณธวัชชัยก็รู้ละนอนหลับฝันดีแล้ววันนี้มันมีแก่นมาแล้วอ่ะรอแก่นมันโตพอ ถ้าแก่นมันโตยิ่งโตยิ่งแพงนะครับคุณธวัชชัยอัดปุ๋ยเข้าไปเต็มที่
ครับผม
นะฮะคุณลุงเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราไปดูด้วยกันมีแก่นแล้วเนาะแสดงว่าคุณลุงก็มั่นใจแล้วอ้าวสวนคุณธวัชชัยอยู่ใกล้ๆนิดเดียวมันมีแก่นสวนนี้ก็ต้องมีแก่นเหมือนกันนะแน่นอนฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้แห่งอนาคตนะฮะไม้แห่งความหวังของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับพืชที่เราปลูกมาท่านปลูกอะไรปลูกไปนะครับแต่เอาตัวนี้มาเสริมมันจะเป็นรายได้ก้อนโตที่อยู่ๆตูมมาให้เกษตรกรอ่าสองร้อยต้นก็สองล้านบาทนะครับ หนึ่งพัน ต้นก็สิบล้านบาทอย่างน้อยๆมันก็ยังมันโอเคอ่ะมันโอเคอ่ะเราเราก็ไม่ได้มารอมันอย่างเดียวเราก็ทำอาชีพของเราอย่างอื่นไปตัวนี้ถ้าโตแล้วนะครับสองปีสามปีผ่านไปเรียบร้อยท่านปล่อยได้เลยแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะปีหนึ่งใส่ปุ๋ยครั้งสองครั้งจบเลย ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณธวัชชัยครับขอบคุณคุณลุงครับขอบคุณครับพี่ใหญ่ที่พามาชมเกษตรกรนะฮะหลายๆท่านทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยหงมู่นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่ภูมิภาคใดของประเทศไทยบอกมานะครับเราจะตามไปดู ไม้ ที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกทุกต้นมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นส่งออกได้ทุกต้นนะครับเราจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนำเงินจากประเทศจีนเอาไม้ของเกษตรกรเนี่ยแหละไปขายในประเทศจีนแล้วนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยเราโตไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ